สวัสดีครับ วันนี้ Channel beepauto นะครับ วันนี้เรามี Toyota Camry นะครับ โฉมไฟย้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Minor Change แล้วต่อจากรุ่นไม้บรรทัดนั่นเองนะครับผม คันนี้แต่งสวยด้วยแล้วก็สีดำดูดีมากนะครับ มาดูรอบๆคันก่อนครับ เนี่ยครับโฉมไฟย้อยเนี่ย ไฟมันจะดูหนาขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ ก็จะดูสวยกว่าตัวก่อนหน้านะครับ ผมชอบมากเลยตัวไฟย้อย เพราะว่าเคยบอกตรงว่าผมเคยใช้ Camry ตัวโฉมไม้บรรทัดอยู่ แล้วก็ประทับใจในความนุ่มนวลขับสบาย ไม่จุกจิกนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ เห็นไหม สองจุดสอง เอส อี จี นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ สีดำเงาสวยเลยครับคันนี้ ริ้วรอยมีบ้างครับ เนี่ยมีรอยบ้างนิดหน่อย ยังไม่ได้ไปขัดนะครับอันนี้ ดูสภาพสีกันก่อนครับ นี่สีก็เงาแวบอยู่นะ สีเงาแวบอยู่ครับผม ให้ดูเลย กันชนหน้าครับ สภาพสีก็สวยครับผม นี่ กันชนหน้าสีสวยครับ ฝากระโปรงหน้าก็ยังเงาอยู่ครับ ก็มีรอยบ้างครับ เล็กๆน้อยๆครับ ทั่วไป แต่ไม่น่าเกลียด ไม่แตกไม่ด้าน ไม่พอง สีเงาเป็นกระจกเลย <laughs> สีดำมันเงาเป็นกระจกเลยครับ อันนี้ นี่ครับ ไฟท้ายสวยๆ อ่ะ คือคันนี้มีริ้วรอยบ้างเนาะตามการใช้งาน แต่โดยรวมก็ สวยอยู่ครับ กันชนหลัง มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ อันนี้ นี่ สีสวยครับ สีสวย กระจกหลังครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ อันนี้ ภาษีเพิ่งต่อให้ สองห้าหกเจ็ด พอคอครับผม ภาษีหกเจ็ดพอคอครับ ระบบแก๊สเพิ่งตรวจให้ครับ ตรวจสภาพให้แล้วเรียบร้อยผ่าน ทดสอบวันที่เจ็ดแปดหกหกเดือนเดือนที่แล้ว คันนี้ผมซื้อมาหลายเดือนแล้ว ก็ใช้เองอยู่สักพักละ แต่ว่าเพิ่งจะมาลงขายนะ อันนี้ <laughs> ซื้อมาตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว นี่ตุลาแล้วเพิ่งจะได้ขาย <laughs> ใช้ดีจริงๆ เบรกช่วงล่างทำให้แล้วครับ ภายในก็เก็บให้แล้ว มาดูสีหลังคากันบ้าง หลังคาสวยแวบเงาครับ ก็ประมาณนี้เลยภายนอก มาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กคันนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับผม ล้อขอบสิบเจ็ด เจ้าของเก่าบอกเปลี่ยนมาเกือบ สองหมื่น นะอันนี้ ยางปีสิบเก้าสัปดาห์สามสิบ มาดูด้านหน้าครับ ไฟหน้า ก็ใสอยู่ครับ ใสอยู่ มีเหลืองนิดหน่อยครับ พอรถก็อายุเยอะละ ไฟหน้าข้างนี้ ไม่มีแตก ไฟสปอตไลท์ครับผม แล้วก็ อ่ะกันชนหน้าสีสวยครับ กระจังหน้า อันนี้กระจังหน้าแต่งนะ ใครไม่ชอบเปลี่ยนเดิมได้ มีขายทั่วไป ห้าร้อยพันหนึ่ง จำราคาไม่ได้ <laughs> ไม่เกินนี้หรอก แต่ถ้าใครชอบกระจังแต่งก็อันนี้ไปเลยครับ ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวมาดูทรงรถด้านข้างกัน นี่ครับใส่ล้อสิบเจ็ดหล่อๆเลยสีดำ มาดูภายในกันครับผม ภายในโอเคอยู่มือเปิดประตูรุ่นนี้ชอบหักละคันนี้ หักเหมือนกันแต่เปลี่ยนให้แล้ว <laughs> เปลี่ยนให้แล้วสี่บานนะครับ หักแค่สองบานนะแต่เปลี่ยนหมดเลย คันนี้มาพร้อมวิทยุ เป็นจอสัมผัสบลูทูธเชื่อมต่อได้ปกติใช้งานได้ปกติเลยครับผม ผมก็ฟังเพลงอยู่ประจำ พวงมาลัยลายไม้ครับผมสภาพดีครับ เก็บมาใหม่เรียบร้อยอันนี้ กระจกไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ครบทั้งสี่บาน เบาะหนังปรับไฟฟ้าครับ ใช้งานได้ปกติ แผงประตูหลังนี่ครับมือเปิดไม่มีหักเนาะ อันนี้เบาะหลังครับผม เบาะหลังมีตำหนิหนึ่งจุดตรงนี้ครับ เห็นไหมเล็กๆเนี่ย นอกนั้นโอเคเนาะเบาะเบาะสวยครับ นี่ ภายใน ภายในสวยนะคันนี้ สวยอยู่ อย่างไอ้รอยเปื้อนรอยอะไรรอยพวกเนี้ย เอ่อ เนี่ยครับอันเนี้ยเช็ดออกนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เช็ดเลย พวกเนี้ยเช็ดออกนะครับเช็ดออก เอาเล็บสะกิดก็ออกแล้วเมื่อกี้ลองสะกิดให้ดูละ ก็สะกิดออกอยู่แต่ให้ดีเอาน้ำยาเช็ดจะง่ายกว่ายังไม่ได้เช็ด <laughs> พอดีใช้ประจำแล้ว ไม่ได้ทำอะไรนะครับเมื่อกี้วางของเยอะเลยเพิ่งจะเพิ่งจะยกของออก ยังไม่ได้เช็ดนะครับ <laughs> เบาะหน้ามีตำหนิเล็กๆครับตรงนี้ มันปีๆนิดนึงนะครับ ก็ไปเย็บเอาไปเอาอะไรไปเย็บใหม่ได้นะ ถ้าใครซีเรียส <laughs> อันนี้ขายกันแบบนี้แหละ แต่ก็หนังก็ใหม่นะ ไม่น่าเกลียด ไม่มีแตกอะไรนะครับ ยังใหม่อยู่ ทดลองระบบเบาะไฟฟ้าครับผม โอเค ต่อไปมาลองกระจกไฟฟ้ากัน ของผมเยอะนิดนึงขออภัยครับ ใช้บ่อยใช้บ่อยคันนี้ โอเค กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานใช้งานได้ปกติ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ข้างขวาปรับได้หมดเลยครับ ทั้งสี่ทิศทางครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ต่อไปลองข้างซ้าย ข้างซ้ายก็ทำงานได้ครบปกติทุกบานครับ แล้วก็เดี๋ยวลองพับให้ดูครับ โอเค ระบบใช้งานได้ปกติเลย พับได้ครับ พับได้ พับได้ปรับได้ครับ เซ็นทรัลล็อก เซ็นทรัลล็อกก็ใช้งานได้ปกติครับอันนี้ เลขไมล์สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย รอบเดินเบานิ่งครับ ไม่มีสั่นอะไรเลยนะครับตอนนี้ รอบเดินเบานิ่งๆเลย ตอนนี้ใช้น้ำมันอยู่ครับ เอ่อ แล้วก็เข็มความร้อนอยู่ตรงกลางนะ ความร้อนปกติครับ มาดูสวิตช์แก๊ส ตอนนี้ก็พริบอยู่ก็คือใช้น้ำมันอยู่ เดี๋ยวผมเหยียบคันเร่งก็จะเป็นแก๊สละ ตอนนี้เข็มแก๊ส เอ้ย สวิตช์แก๊สไม่กระพริบแล้ว ตอนนี้ใช้แก๊สอยู่ มาดูรอบเดินเบากัน อ่ะ นิ่งสนิทครับผม รอบเดินเบา นิ่งๆเลย เครื่องสมบูรณ์ เกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่น โอเค มีไฟ เอ บี เอส โชว์นิดหน่อยนะครับ แต่อย่างอื่นดีหมดนะ เอ บี เอส นี่ไม่ไม่ได้มีผลอะไรการขับขี่เลยเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำนะครับผม อันไหนจำเป็นก็ทำไปแล้วนะครับ โอเค ไฟนี่ขึ้นครบเนาะ นี่เข้า R N D นี่ ไฟขึ้นครบทุกจุดนะ บางคันไฟขาด <laughs> ถ้าไฟขาดมันจะหายเนาะ บางทีเข้าแล้วไม่รู้อยู่เกียร์อะไร อันนี้ถือว่านี่ครับ ครบทุกเกียร์นะครับ ไฟติดครบเนาะ เรือนไมล์สวยด้วย โอเค โอเคครับ วิทยุฟังได้เลยครับ แอร์ครับ เป็นออโต้นะอันนี้ตัวท็อปนะครับ ลายมงลายไม้ก็สวยนะครับ สภาพ นี่ที่ผมชอบนะอันนี้หัวเกียร์เป็นลายไม้นะครับ สวยเลยครับ ลายไม้ ที่ดึงเบรกมือก็เป็นลายไม้ นี่เบรกมือใช้งานปกตินี่ หลังคาก็ยังอยู่ในสภาพดีครับ ไม่ห้อยนะครับ ไม่ห้อย <laughs> แอร์เย็นจนหนาวนะครับ คันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นจนหนาว นี่ตัวปรับอุณหภูมิ ตัวปรับอุณหภูมิก็ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่เสียนะถังแก๊สโดนัทครับ ตรวจมาล่าสุดยืดอายุถึงปีเจ็ดสิบแล้วนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ห้องเครื่อง แบตเตอรี่ดีปกติครับ จอดนานสตาร์ทติด น้ำมันเครื่องไม่มีหายครับ ขับเลยยาวๆ ไม่ต้องคอยเติม เครื่องลงเล่มเรียบร้อยวางมาใหม่ครับผมอันนี้ ไดชาร์จปกติครับ ทำงานปกติเลย ห้องเครื่องประมาณนี้ที่ต้องเก็บก็จะมี โช้คฝากระโปรงหน้าไม่ค้ำ ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเห็นว่ายังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ ใช้ท่ออันนี้ค้ำอยู่ <laughs> พกท่อไว้ในรถนะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนั้นแหละก็ ผมก็ใช้อย่างนั้นแหละยังไม่ได้ทำโช้คฝากระโปรงหน้านะครับ ก็ประมาณพันหนึ่งอะไม่เกินนี้ จริงๆสั่งเองก็ไม่กี่ร้อยหรอกโช้คฝากระโปรงหน้า อันนี้ก็ระบบแก๊สหัวฉีด ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ใช้งานปกติประหยัดดีครับโลละสองบาท สตาร์ทให้ดูเลย เครื่องดีครับเครื่องดี เครื่องดี เดินนิ่ง เดินนิ่ง ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้ม น้ำหม้อน้ำไม่หายไม่ต้องคอยเติมน้ำมันเครื่องไม่ต้องคอยเติม นะครับ โอเค ไฟหน้าไฟหน้าติด ไฟหน้าไฟท้ายติดปกติครับผม ไฟตัดหมอกติดข้างเดียวนะนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหลอดเอานะครับ อ่ะยังไม่ได้ทำ กระจกเป็นออโต้ด้วยนะครับอันนี้
ไม่เคยพอกับการได้มีเธอมาใช้ชีวิตด้วยกัน
มีนาฬิกาด้วยตรงนี้
คือดวงตะวันที่โลกฉันหมุนรอบเธอห้ามใจไม่เจอไม่รู้ว่าต้องทำไงเป็นคาเฟอีนที่ฉันต้องการในยามเวลาเธอคือความหวานที่ดี
นาฬิกาก็ ใช้ได้ปกติ คันนี้ต้องบอกว่าเครื่องดีครับ ความร้อนไม่มีปัญหาครับ รอบเดินเบานิ่งครับผม เหยียบแรงปกติเกียร์เปลี่ยนนุ่มนวล ตอนเช้าไม่ต้องรอนะครับ ย้ำนะครับ เกียร์ปกติ ตอนเช้าไม่มีต้องรอร้อนก่อนถึงค่อยเดินนะ นี่ครับ อัตราเร่งหายห่วง ช่วงล่างดีเพราะว่าคันนี้ผมเพิ่งทำช่วงล่างให้นะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ เพิ่งเปลี่ยนลูกหมากแหลกไปด้วยฮะอันนี้ ของใหม่เลยละครับ แล้วก็เบรกก็เพิ่งทำเนาะ คันนี้เบรกแตะเบาๆก็ ก็อยู่ละ ถ้าเบรกใหม่นะครับผม เครื่องเกียร์ดีปกติช่วงล่างแน่นเบรกหนึบนะคันนี้ แอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะนะ วิทยุฟังได้ เชื่อมบลูทูธได้ปกติ แตรดังเนาะ แตรดัง แตรดังนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ หน้าปัดก็ สวยใสครับ หน้าปัด ความร้อนนิ่งๆครับ คันนี้ก็ผมเทสให้ละ วิ่งไปเกือบเกือบหกร้อยกิโลได้ละ ตั้งแต่ผมได้มาเนี่ย เลขไมล์มันจะอยู่สามหนึ่งเจ็ด ห้าร้อยประมาณ หรือหกร้อยไม่เกินนี้ ตอนนี้ก็สามหนึ่งแปด หนึ่งร้อย นี่ผมก็ใช้อยู่ในเมืองนะ ไม่ได้วิ่งยาวทางไกลก็ ขับทีนึงก็ยี่สิบโล สิบโลอะไรประมาณนี้ครับ มันประหยัดดีก็เลยเอามาใช้ขับสบายด้วยคันนี้ ก็เลยใช้บ่อยหน่อยนิดนึงคันนี้ เรื่องอัตราเร่งบอกเลยว่าหายห่วงนะครับ เมื่อกี้กดให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ ไม่ได้กดสุด เพราะว่ามันก็มีรถข้างหน้าเหมือนกัน เมื่อกี้มันมีทางโล่งให้เหยียบ ผมก็เหยียบให้ดูนะ แต่ว่าพอความเร็วมันถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ต้องเบรกอะนะ เพราะว่า รถก็มีข้างหน้านะครับ ต้องเบรกอยู่ดี แต่ที่ขับให้ดูก็เพื่อให้ดูว่าเครื่องเกียร์ตอบสนองสมบูรณ์ ถ้ารถไม่สมบูรณ์เหยียบมันไม่พุ่งนะ มันอืด คันนี้เหยียบพุ่งครับ เครื่องนิ่งครับ ความร้อนไม่มีปัญหา แล้วก็ระบบเกียร์ตอนเช้าไม่ต้องรอร้อนนะครับ เรียกว่าระบบเกียร์สมบูรณ์ เปลี่ยนนุ่มไม่กระตุก ถ้าคันไหนเกียร์ใกล้กลับบ้านเนาะ ใกล้พังเนี่ย เวลาสตาร์ทตอนเช้าก็รู้ๆกันอยู่ว่าต้องรอเครื่องร้อนก่อนถึงจะค่อยเดินหน้าได้ หรือค่อยถอยหลังได้ คันนี้ไม่ต้องรอเนาะ คันนี้สตาร์ทปุ๊บออกตัวได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ดี เพราะว่าผมเพิ่งเก็บช่วงล่างมาด้วย เบรกเพิ่งทำด้วย เบรกแตะเบาๆก็เอาอยู่เลยเนาะ เพราะว่าคันนี้ก็ผ้าเบรกก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับขับดีเกินราคามากคันนี้ ขายไม่แพงนะครับ เทียบกับรถที่จะได้สภาพพร้อมใช้อย่างนี้นะครับ แต่ดังนะครับ แต่ดัง รถมือสองบางคันแต่ไม่ดังนะ คือรถมือสองมันมีมันมีอะไรอะไรเยอะมากอะ่ะ จะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเนี่ย ยากนะ แต่คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี เบรกหนึบ แอร์เย็น แต่ดัง วิทยุดัง แอร์ก็ดังอยู่หน่อยๆนะอันนี้ blower แอร์มันเสียงดังนิดนึงคันนี้ ถ้าใครซีเรียสเปลี่ยนได้ประมาณ ถ้าเปลี่ยนมือสองก็ห้าร้อย ถ้าเปลี่ยนมือหนึ่งก็พันหนึ่ง นี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าทำอย่างอื่นไปที่มันจำเป็นอะ อย่างอื่นมันจำเป็นกว่าไง เบรก เบรกเนี่ยจำเป็นมาก ก็เลยทำเบรก แล้วก็ช่วงล่างก็สำคัญ ก็ทำช่วงล่าง แหลกพวงมาลัยก็รื้อออกมาเปลี่ยนยาง ยางรัดแล้วก็ยางหุ้มนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยแหลกพวงมาลัย แล้วก็รถรุ่นนี้ปกติช่วงล่างเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่านุ่มจนยวบ มันจะยวบยาบนิดนึง แต่คันนี้พอใส่ล้อ สิบเจ็ด แล้ว อาการยวบยาบก็เรียกว่า ดีขึ้นนะครับ เรียกว่าดีขึ้น เวลาขับเนี่ย ก็จะหนึบขึ้นนะครับ ส่วนความนุ่มนวลเนี่ยต้องบอกว่ากระด้างขึ้นนิดเดียวเอง แทบไม่รู้สึกเลย มันยังคงความนุ่มอยู่นะครับ เอาง่ายๆไม่แข็งนะ คันนี้ไม่แข็ง รู้สึกแข็งนิดนิดเดียวอ่ะ ไม่ได้แข็งแบบตุบตับตุบตับ มาลองขับดูได้เลย ขับดีไม่กระด้างครับ เบรกนี่แตะเบาๆพอคันนี้หนึบมาก ก็ประมาณนี้ครับ รถคันนี้ใช้แก๊สอยู่นะครับ ตอนนี้ ใช้แก๊สอยู่ประหยัดนะครับ โลละสองบาท ณ ณ ตอนนี้นะ แก๊สสิบห้าบาทเนาะ ตกโลละสองบาท ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็โลละบาทกว่าครับ แต่ตอนนี้แก๊สมันแพงขึ้น ที่หน้าปัดก็จะมี <coughs> ไฟ เอ บี เอส โชว์ อย่างนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ต้องดูดีๆนะ บางคันมันถอดหลอดไฟออกนะ ต้องบิดกุญแจออนดูก่อนนะว่าติดหรือเปล่า เอ บี เอส ก่อนสตาร์ทรถ แต่อันนี้ผมก็ คือมันมีปัญหาอะไรเราก็โชว์อย่างนั้นอะเราไม่ไปดับหลอดหลอกคนอื่นนะครับ <coughs> ถ้าใครจะแก้ก็เตรียมงบไว้ <coughs> สามสี่พันแล้วกัน ยังไม่ได้เช็คว่าเป็นที่อะไรแต่คร่าวๆ แต่ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่ารู้สึกมันยังเกินความจำเป็นไปนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เบรกเบรกก็หนึบนะ เพียงแต่ มันอาจจะมีอะไรอะไรเสียก็เลยฟ้องอยู่ แต่ว่า มาขับดูได้เลยครับ รถขับสมบูรณ์ทุกอย่าง <laughs> จริงๆ เครื่องเร่งดี เกียร์เปลี่ยนนุ่มนวล ช่วงล่างแน่น เบรกหนึบครับผม แค่นี้แหละพอละรถเก่า ไฟโชว์บางคนเขาก็ไม่สนใจนะ บางคนเป็นผู้ใช้เองก็ดับหลอดไปเลยเพราะรำคาญ ไม่อยากซ่อมก็มีนะ <laughs> ผมเห็นละ หลายคนเหมือนกัน แต่ถ้าไฟเครื่องโชว์อะไรเงี้ย เออ อันเนี้ยมันน่า น่าเช็คไง เพราะมันเสี่ยงไง แต่อย่างเนี้ยมันไม่เป็นไรเนาะ เอ บี เอส Toyota Camry ไฟย้อยปี สองพันหนึ่ง นะครับ คันนี้ ขายในราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใช้งานพร้อมเดินทางไกลเลย มีแก๊สหัวฉีดใช้ได้เลยประหยัดช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ใครที่หารถขับดีนั่งสบาย คันนี้ไม่ผิดหวังนะ ราคาแค่นี้นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ในตลาดอาจจะมีคันละห้าหกหมื่นแต่ว่า ส่วนมากต้องมาเก็บอีกพอสมควรเลยห้าหกหมื่น บางทีก็สีไม่สวย บางทีก็ภายในโทรม บางทีก็เคยติดแก๊สแล้วถอดออก แต่คันนี้ถือว่า พร้อมใช้นะ เครื่องก็เพิ่งวางมาใหม่ นะครับ ลงเล่มเรียบร้อย คันนี้เป็นเครื่อง สาม เอส สองพัน ซีซี นะครับ ปกติ Camry จะเป็น ห้า เอส แต่คันนี้เขาวาง สาม เอส มา แต่ผมเคยขับ ห้า เอส กับ สาม เอส บอกเลยว่า สาม เอส อัตราเร่งไม่แพ้นะ แรงม้าจริงๆเยอะกว่าด้วย สาม เอส อัตราสิ้นเปลืองก็ พอๆกันนะ อะไหล่ก็ใช้ร่วมกันได้หมดนะครับ ใครสนใจครับ ดูรถได้แถว พระรามห้านนทบุรีครับ คันนี้ ใช้อยู่ประจำมาลองขับได้เลยครับ รถพร้อมใช้งานเลย ถ้าอยู่ไกลมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ